พิญญดาอิงครัตน์อาภาค่ะ
จ้า
พิญญดาอินครัตอาภามีติดขัดเรื่อง อะไรคะ
ก็ ความรักอะค่ะไม่เคยสุขสมหวัง
ติดขัดเรื่องความรักไม่เคยสมหวังเรื่องความรักค่ะ
ความรักไม่สมหวัง
ค่ะ
แล้วก็คนปัจจุบันก็คือเหมือนมันไม่สุดอะค่ะเลิกก็คือเหมือนกับเลิกแต่เขาก็ ไม่ปล่อยเราไปแล้วเขาก็มีคนใหม่อีกคนนึง
คือคนล่าสุดมีปัญหาหนักเพราะว่าเลิกแล้วแต่ว่ายังไม่ปล่อย
ก่อน
ก็ไปมีอีกคนนึงแล้วก็ดึงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาทีละหัวข้อก่อนอันที่สองมีโรคอย่างอื่นอีกไหม
ค่ะ เป็นโรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าแล้วโรคอย่างอื่นมีอีกไหม
ภูมิแพ้เกี่ยวกับโรคกระเพาะอะค่ะ
ภูมิแพ
ภูมิ้แพ้ค่ะ
กินอะไรก็จะชอบเป็นกรดหลังออกมา
ภูมิแพ้ซึมเศร้าอย่างอื่นมีไหมเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวปวดตัวปวด
เจ็บกับหลังช่วงล่างค่ะ
ปวดหลังช่วงล่าง
เจ็บ
กับชอบปวดหลัง
ปวดหลังช่วงล่าง
แล้วก็หลังช่วงล่าง
การเงินการงานติดขัดหรือเปล่า
เงินคือเคยมีเงินเก็บแต่เงินทุกอย่างหายหมด
เงินมีติดค่ะเงินหายหมด
เงินเก็บไม่อยู่
เงินเก็บไม่อยู่
เพราะนั้น
มีกุมารหนึ่งค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีเด็กหลุดหรือเปล่าค่ะ
ท่านเทวดา ปัญหาชีวิตโรคซึมเศร้าความรักภูมิแพ้ปวดหลัง เก็บเงินไม่อยู่ มีกุมารหนึ่ง องค์ที่เคยไปบูชามาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ ไม่มั่นใจเรื่องเด็กหลุด ตอนนี้มีเด็กอยู่เท่าไหร่ท่านเทวดา
ตอนนี้นะท่านหนาไม่เห็นเด็กหรอกค่ะมีแต่กุมารนั่นแหละ
งั้นก็ตัดออกไปเด็กเหลือแต่กุมารกุมารยังอยู่แน่แท้ ก็จะจ่ายให้กุมารหรือเปล่า
ค่ะ
จ่ายให้กุมาร
ถามก่อนนะท่านเอ๋ยชีวิตเลยนั่นแหละหนอ อยากมีผัวหรือเปล่าเล่าพอ
อยากมีค่ะ
อยากมีค่ะ
แต่ไม่มีใช่ไหมเล่าแล
ไม่มี มีอยู่แต่
ชีวิตแท้มีแต่รันทด หดหูหัวใจใช่ไหมหนอ
ใช่
มีกรรม
มาถึงทางแล้วสิท่านเอ๋ยมนุษย์เลยลืมชาติเก่านั่นหนอแต่ก่อนอธิษฐานไว้พอไม่ขอมีใครหนอในหัวใจ ไม่อยากสร้างกรรมกับใครแล้วอยากสร้างแต่บุญแคล้วนั่นแหละหนามาคราวนี้เรียกร้องหาอะไรคะหัวนั่นหนาไม่มีหรอกขอบอกไป
อธิษฐานไว้ค่ะ
อธิษฐานไว้เอง ไม่ดีใจเลยไม่มีสามีอ่ะ
มีการแก้กรรมตรงนี้ได้ไหม
มีการแก้ได้ไหมคะ
อยากจะกลับมามีอีก
อยากกลับมามีค่ะ
ทันไม่ทันท่านเทวดา
ไม่มีหรอกท่านเอ๋ย ไม่มีเลยหรอกนะจะหาผัวไปทำไมเล่าค่ะลำบากนะถ้ามีผัวเอ๋ยมีกี่คนเห็นไหมเล่าเจ้ามีแต่เศร้ามีแต่หมองนั่นแหละนะไม่มีสุขหรอกค่ะนั่นแหละนะตัวเจ้าอธิษฐานไว้เองแล
เข้าใจยัง
งั้นควรทำยังไง
ควรทำยังไง
ยอม
ไปเป็นชีดีกว่าสิเว้ยปวดหัวเลยเข้าวัดนั่นแหละนะองอาจเลยแหละคราอยู่กับพระศาสดานั่นแหละหนออยู่กับศีลอยู่กับธรรมนั่นแหละพอบุญกุศลนั่นหนอก็พอแล้วสิ
คะ
คือต้องอยู่โสดอย่างนี้ตลอดหรือว่าอยู่กับแม่อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเจ้าอย่าหาผู้ชายเลยไม่มีเลยมาเกี่ยวพันหรอกนะถ้ามีก็มาดอกนั่นแหละค่ะไหลไปหนาเหมือนน้ำนั่นแหละเอ้ย
เข้าใจยัง
เพราะว่าพอดีนะเขยก็เป็นร่างทรงเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่เสือสมิงไพรท่านก็บอกว่า เราเป็นร่างของแม่กาลีหรือว่าองค์พระแม่ตุมาเทวีท่านไม่ยอมให้มีคู่
เขาบอกคือมีร่างทรงอะค่ะบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นร่างของพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลี องค์แม่เนี่ยไม่ให้มีคู่
ก็ไม่รู้แหละสรุปก็คือไม่มีคู่แล้วกัน แล้วเธอก็ ต้องการคำยืนยันหรือต้องการ การเปลี่ยนแปลง ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเทวดาก็บอกไม่ให้เปลี่ยนแปลงแล้วไง
ตลอดจนชาตินี้หรือไม่ชาติหน้าเหรอคะ
ตลอดจนชาตินี้หรือว่าทั้งชาติหน้า
เอาชาตินี้ให้จบก่อนเถอะเอ๋ย
ทุกชาติ
ถามถึงชาติหน้าเลยนั่นแหละนะยังไม่รู้ชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไรค่ะหมูหมากาไก่ยังไม่รู้เลย
ไม่ขอเกิดได้ไหม ถ้าใจเรายังไม่พร้อมเป็นชีพราหมณ์เราก็อยู่ใช้ชีวิตแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็อยู่
ใจยังไม่พร้อมขออยู่แบบอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปฏิบัติทำไปด้วยได้ไหม
ทำอะไรก็ทำไปแต่ไม่มีสามีแค่นั้นเองอย่าไปยากอะไร
แก้ไม่ได้
หมดหวังชีวิตหมดเรี่ยวแรง โอ้ยมีแล้วจะรู้มันนรกแท้ๆตามนี้
แล้วกับคนปัจจุบันเนี้ย ที่เขา
ท่านเทวดายังตื้ออยู่ว่าปัจจุบันจะมีลุ้นหรือเปล่า
ข้าไม่ใช่ศิลานีนะท่านเอ๋ยจะเฉลยเรื่องคู่นั่นแหละนะบอกได้แค่นี้นั่นแหละครับถ้าเองนะยังอยากมีก็มีไปเองก็รู้ไส้เองนั่นแหละนะเองอยากทุกข์ก็เรื่องของเองครับ
หนูต้องทำใจปล่อยเขาไปใช่ไหมคะ แล้ว
เอางี้เธอไปตัดสินใจเองแต่เขาสรุปมาแล้วเธอชาตินี้ไม่มีสามีแน่นอนจบ
ถ้าหนูขอ แล้วพอดีหนูก็เหมือนพยายามทำใจว่าจะปล่อยเขาไปกับผู้หญิงคนใหม่แต่หนูอยากจะขอเงินเขาก้อนหนึ่งเพื่อ support เราอะเพื่อช่วยให้เราได้มีต่อเพราะ
งั้นก่อนจากกันขอมาอะไรมาช่วยเหลือได้พอมีทางไหมเช่น
เขาจะให้ได้
จะบวชจะอะไรถือศีลเพื่อที่แบบว่าจะได้ไม่ลำบาก ไหนๆคนก็เสียไปแล้วขอให้ได้มี เงินทองไว้ดูแลชีวิตบ้าง
เงินที่เราขอเขาไว้
เขาจะให้หรือท่านเอ๋ยเมียเขาเลยอยู่ข้างนั่นแหละนะเขาจะให้มาบำเรอเราหรืออะไรค่ะนั่นแหละนะมันยากเย็นเสียอะไรตัดแล้วคือตัดเถิดท่านไม่เอาดีกว่านั่นแหละนะหากไปเอาก็มีเยื่อใยอีกค่ะใจอ่อนหนาแบให้
เอาเป็นว่า เธอกลัวว่าเธอจะไม่มีเงินแล้วใช่ไหม
อยากมีเงินก้อนเพราะมีหนี้สินด้วย
เธอต้องมั่นใจในตัวเอง คือถ้าสมมติว่าเธอไม่เจอเขาชีวิตเธอก็ต้องเดินอยู่ได้อยู่ดีเธออย่าไปโลภเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ที่แล้วมาจบไปแล้วก็จบไปแล้วเธอตั้ง
ทุกวันนี้ทำงานกับเขาอะค่ะอยู่ในบริษัทเขาเขาคอย support คอยให้เงิน
ทำงานอยู่ที่เดียวกันเขาคอย support และให้เงินอยู่
เขาไม่เอาของเขาก็หมดเรื่องยังไม่ยากอะไรล่ะ ต่อไปนี้ฉันไม่เอากับไม่ยุ่งกับเรื่องของเธอแล้วไม่เอาของของเธอแล้ว แล้วก็ไม่หวังอะไรจากเธอแล้วเพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวเมียเธอก็มาฆ่าฉันอีกแต่ไม่เอาหรอก
หนูขอถามอีกนะคะเพราะว่าได้ยินว่า
เราก็อยู่ที่เราเราไม่เอาสักอย่างหนึ่งเขาทำอะไรเราได้ล่ะ
เขาบอกเขาทำของใส่หนูด้วยผู้หญิงคนใหม่
เขาบอกว่าเขาทำของใส่เลยอยากจะรู้ว่าโดนของไหมค่ะ
ท่านเทวดาของยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ให้มันกินน้ำมนต์เถิดท่านเอ๋ยถ้ามีเลยก็เห็นนั่นแหละนะถ้าไม่มีก็คิดไปเองนั่นแหละครับ
เอากินน้ำมนต์ไป อย่าคิดนะว่า คนคนนั้นคนคนนี้จะช่วยเหลือให้เราอยู่ได้บางทีตัวเราเองอาจจะมีบุญบารมีมีโชคมีลาภมีเงินมีทองอาจจะหาได้มากกว่าที่ไปพึ่งพาคนอื่นเขาอีก ใช่เปล่ายังมีสมองมีสติมีปัญญา มีร่างกายแล้วก็หากินของเราเองดิ ตัดไปเรื่องผู้ชายตอนนี้ ถูกของกินน้ำมนต์แล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร
ไม่มั่นใจค่ะคิดว่าไม่มีอะไร
ไม่มีสภาพอะไรกุมารยังอยู่ครบใช่ไหมท่านเทวดา
กุมารอยู่แลท่านเอ๋ยหนึ่งองค์เลยนั่นแหละหนอ
อ้าว โรคอะไรต่างๆนี่มันคิดไปเองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคิดไปเองอุปทานไปเลยแลมนุษย์หนาเป็นอย่างนี้แหละท่านโดยเฉพาะผู้หญิงนั่นแหละ
อย่างนี้ให้ทำอะไรได้บ้างบวชอะไรจะแก้ไขได้ไหม
บวชใจได้ไหมเล่าให้ตัวเจ้ามาถือศีลนั่นแหละหนอบวชทำใจนั่นแหละ15 วันพอบวชกุมารหนออีก10 วันแล
ทั้งหมด25วันแก้ไขปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ว่าไงเธอ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ้าวจบ
เริ่มบวชได้เมื่อไหร่
หมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่ง
ภายในสิ้นเดือนนี้จะไปขอแก้วางหาเวลา
หลวงตาไม่เอาชุดให้หนูมั่งเหรอ
ชุดอะไร
ชุดนักกีฬาครับ
กุมาร
ชุดนักกีฬา
นักกีฬาอ้าว
กางเกงวางก็ได้ เชื่อแล้วกีฬานะหลวงตา
อ้าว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 
มันถามว่าไปนะหลวงตานะ
หนึ่งชุดตามนี้
ครับ
ชื่ออะไรบอกไป
มงกุฎเพชรครับ
ชื่ออะไรมงกุฎเพชรค่ะ
มงคลเพชร
มงกุฎเพชรค่ะ
มงกุฎเพชร
ครับ
อ้าวกินอะไรบอกไปเลย
ไปมาลูก
กินเหรอครับหลวงตากินง่ายๆครับกินสลัดก็ได้หลวงตา
จ้า
สลัดค่ะ
ครับ
สลัด
ก๋วยเตี๋ยวหรือมาม่าก็ได้ครับ
สลัดผักก๋วยเตี๋ยวมาม่าตามนี้
ครับ
น้ำหนมเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ แล้วหนูบอกเขาได้ไหมอ่ะ
เอาเลยนะ
หนูบอกเขาได้ไหม
บอกเขาได้ไหมอ่ะ
บอกไปเลยบอกเลย
ไม่ต้องเสียใจหรอก ไม่ต้องมีหรอกผัวนะมันลำบาก อยู่ตัวคนเดียวดีแล้วแล้วเดี๋ยวอ่ะจะรวย
เออ
จะรวยนะ
ไหม จะรวยแล้ว
จะรวยโดยไม่ต้องมีผัวถ้าอยากมีผัวไม่รวยเพราะผัวมันคือกายและกินี
เออใช่
นั่นถ้าเอากายและกินีออกไปเราจะดีเองอยู่ในศีลในธรรมเชื่อหลวงตานะเดี๋ยวเราไปเกิดก่อนนะ ไปเกิดก่อนนะ
ไปดีๆนะลูกโทษนะไม่ได้ดูแลหนูให้ดี
ครับ ไม่เป็นไรไม่โกรธหรอกขอให้ไปเกิดนะหลวงตา
โอเค
ถูกให้มาบอกแบบเนี้ย
เออ
ผู้ชายคือตัวการและกินี
ใช
เป็น่สิ่งที่เราไปบอกไว้ว่าเราไม่เอาเองถ้าเรารีบไปหามาเท่ากับเราเอาขี้มาโปะหน้า
ใช่ เออ
มันทั้งเหม็นทั้งสกปรกและเลอะเทอะถูกบอกครับ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวจะมี อะไรที่ดีๆขึ้นมาในชีวิตก็ได้เยอะแยะ
ใช่หลวงตา
คนอื่นเขาก็อยู่กันได้ไม่เห็นต้องมีคู่เลย
ใช่ครับ
ตามนี้
แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาคิดอยากมี ผัว มันก็จะสิ่งดีๆก็จะหายไป
ใช่ถ้ามีคู่เงินก็หมด
คือตัวคู่ของเขาปู่บอกว่ามันเป็นคู่กันและกินีมันเป็นไม่ได้ด้วยความที่อธิษฐานไว้
เออ
ครับเขาต้องสร้างบุญบารมีบำเพ็ญเพียรจิตตัวเองอะหลวงตา
อ่าอ่าอ่า
อันจิตตัวนี้จะช่วยให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขนะหลวงตาครับ
อ่าเดี๋ยวมันแก่หน่อยมันก็เลิกเองอ่ะ
ครับ
ตามนี้ตอนนี้มันอาจจะ ยังคิดไม่ได้
ก็อย่างว่าแหละนะมันหนูก็ไม่รู้เรื่องหรอกปู่ให้พูดแบบนี้ให้บอกแบบนี้
อ่าดีแล้ว
หนูขอถามแบบหยาบๆ
ก็ฟังให้ดี ชะตาชีวิตเธอก็ไม่มีคู่อยู่แล้วเทวดาเขาไม่โกหกเธอหรอกจะไปโกหกเธอทำไม เธอฝืนไปเธอก็เหนื่อยเปล่าแล้วก็จะตกต่ำแล้วก็มีแต่ปัญหา ในเมื่อรู้ไม่มีก็เข้าหน้าหันหน้าเข้าวัดไปอย่างเดียวตามนี้
ถ้าหนูขอถามแบบหยาบๆเลยหนูยังมีกิเลสมีมนุษย์ถ้าหนูแบบอยากมีเซ็ก
ถามอะไรนะ
one day night stand เหมือนจะวันจบมีเซ็กจบอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
<laughs>
หนูขอพูดตรงๆอย่างนี้เลยอะ
ก็คือว่า
ถ้าเกิดมันมีอารมณ์แล้วรู้สึก
คือไม่มีคู่ก็ได้แต่ถ้าเวลามีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากขอแบบว่า
คู่นอนอะ
คู่นอนเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีบาปมีกรรมอะไรไหม
เข้าใจเธอ
มันจะเป็นบาปกรรมไหม
เข้าใจเธอแต่ว่าถ้าเธอมีธรรมะเธออาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่จำเป็นก็ได้ ยามที่เธอเป็นเด็กไม่เห็นต้องมีเรื่องนี้เลย ใช่ป่ะคนแก่ๆเขาไม่มีเรื่องนี้เขาก็อยู่ได้
หนูกลัวว่า ปกติหนูก็เคยทิ้งมานานแต่บางทีถ้าเราอยู่จังหวะหนูกลัวว่าฮอร์โมนหรืออะไรความอยากของเรา
เข้าใจเธอแต่ว่าบางทีเนี่ยนะเธอก็ต้องคิดว่าเธอไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ชีวิตเธอจะตกต่ำแล้วก็จะมีแต่เรื่องเสียหาย เธอหักห้ามใจเธอเอาธรรมะเข้าไปทำให้รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันมีแต่ คือพูดง่ายมันเป็นเหมือนกับสิ่งจอมปลอมที่หลอกลวงให้คน เหมือนกับโดดเข้าไปในกองไฟแล้วเธอก็จะต้องตายเพราะไอ้เรื่องอำนาจของกิเลสนี้ เธอพยายามศึกษาธรรมะมากๆเธอจะรู้ว่ามีแต่ขี้มีแต่เยี่ยวถ้าเปิดมาเธอจะเห็นว่าโอ้โห มนุษย์นี่มัน
จริงๆหนูถือศีลบ่อยค่ะ
สกปรกเหลือเกินดูมันสวยๆแบบนี้นะเธอผ่าไส้มันออกมานะขี้มันเหม็นจะตาย
ใช่
แล้วก็มันมีแต่ของเน่าของเสียของอะไรต่างๆเข้าใจเปล่าถ้าเธอมีธรรมะนะ เหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งไอ้พ่อมันเว้ย มันมีลูกสาวสวยเว้ย และมันจะไปถวายพระพุทธเจ้า ใช่ไหมคนอื่นมาจีบอะไรต่างๆใช่ไหม แล้วพ่อแม่มันบอกว่าไม่เอาไม่สมศักดิ์ศรีกับลูกมันลูกมันสวย แล้วมันก็เอาไปมันเห็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้า แล้วปรากฏว่ามันก็บอกว่าเนี่ยรอยเท้าคนเนี่ย เป็นคนมีบุญมากเลยอยากจะแล้วมันก็รอพบมันก็เจอพระพุทธเจ้า พอเจอพระเจ้าปั๊บมันบอกว่าเรามีของที่ประเสริฐที่จะมอบหมายให้มอบให้ท่านเป็นเจ้าเป็นสมบัติคือลูกสาวของเราที่สวยมาก พระเจ้ารู้บอกว่า เพื่อจะให้ธรรมะเขาไม่ได้ดูถูก ขอโทษทีเหอะแม้แต่เท้าเรายังไม่อยากจะถูกลูกสาวเธอเลยเพราะมีแต่ขี้มีแต่เยี่ยว ก็เลยได้สติว่าเราไปหลงไหลรูปภายนอกเอง มันมีแต่สิ่งหลอกลวงเราข้างในมันมีแต่ ปฏิกูลมีแต่ขี้มีแต่เยี่ยวเธอนะ ว่ามันตาสวยเธอก็ควักลูกตามันมาวางไว้อีก2 ชั่วโมงเธอมาดูนะเธอจะอ้วกแตก นึกภาพว่า เธอเนี่ยนะเอามีดผ่านี่นะแล้วถลกหนังมันนิดเดียวนะ เธอไม่อยากจะจับมันเลยมันเหมือนกับหมูที่อยู่ใน ไอะไรในอะไรว่าไอ้ที่มันขายอยู่ในตลาดอะที่มันแขวนอยู่นั่นน่ะ ควักไส้มันมาเหมือนปลางั้นน่ะหมู วัวควายถ้าเธอมีธรรมะเข้าไปลึกๆนะ เธอจะไม่อยากแตะเลย ตอนนี้เธออาจจะไม่มีธรรมะเธอก็เห็นรูปภายนอกเป็นเรื่องสำคัญ แต่คนมีปัญญาเนี่ยภิกษุณีสมัยก่อนเนี่ยเป็นพระอรหันต์เนี่ยแบบสาวๆแบบเธอนั่นแหละ เขาบรรลุธรรมปั๊บเขาเห็นเลยเขาไม่เอาเลย เขามีธรรมะที่หล่อเลี้ยงแล้วเขามีความสุขไม่ใช่เขา ทุกข์ทรมานเหมือนอย่างมนุษย์นะเขามีความสุขด้วยธรรมะเขารู้เลยว่าเขาจะไม่ต้องลำบากอีกแล้ว เพราะนั้นเธออาจจะต้องหาสัจธรรมเพิ่มขึ้นในจิตใจเธออาจจะรู้สึกว่าโอ้เรานี่มันเข้าใจผิดไปเว้ยว่าของนี้เป็นของที่ยิ่งใหญ่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นของยิ่งใหญ่เลยไม่มีไม่ตายเพราะตอนเด็กเราไม่มีเราก็ไม่ตาย เข้าใจยัง อย่าไปติดในรสชาติ มันเป็นของหลอกลวงให้ตกนรก เธอไปปีนต้นงิ้ว ดูต้นงิ้วหน่อยก็ได้วะ <laughs> เธออย่าคิดว่ามันสนุกนะเว้ยไอ้พวกแบบว่าเอ้ยมันเป็น เขาเรียกมันเป็นค่านิยม มันเป็น
หนูไปก่อนนะ
อะไรนะ
ไปก่อนนะ
หนูไปก่อนนะ
ดูด้วยก็ได้จะได้รู้ อีกนิดเดียวไหนๆมาแล้วก็ ทัศนาจรกันหน่อย ไปไหนแล้ววะ อ๋อมีต้นงิ้วกระทะทองแดงนี่พวกนี้ จะดูไอ้พวกนี้มีเลิฟกันทั้งนั้นแหละ แล้วก็ถูกคล้องคอไป แล้วไปอยู่นี่เลยเตรียมขึ้นเตาก่อน ปั๊บเนี่ยพวกเนี้ย จะถูกทิ่มถูกแทงนี่เธอชอบใช่ไหม นี่เลยเธอเตรียมตัวเธอจะอยู่ต้นไหน เนี่ยดู เขาเรียกว่าดูหนามเล็กๆนะ แต่เธอปีนขึ้นไปนะมันจะเป็นหนามใหญ่แทงทะลุอกเธอเลย ชั่วเข้าไปเลย นี่แล้วเธอขึ้นไปนะไม่ขึ้นก็ไม่ได้ข้างล่างก็แทงหมาก็กัด ขึ้นไปข้างบนนะ เธอก็คิดว่าอยู่ข้างบนแท้จริงๆแล้วไอ้นกปากเหล็กก็ไปเจาะเธอลงมาอีก เธอต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เงี้ย เป็นแสนแสนชาติ สนุกนิดเดียว
หลวงตา
กลัว
สนุกนิดเดียว แต่ทรมานอยู่ในเงี้ยนาวนานเลย
ค่ะ
เธออย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกนะมันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะตั้งสติให้ดีแล้วเธอก็จะพ้นทุกข์ได้เข้าใจยังอ้าวไปได้
ครับ
วิชานี้
ครับ
อย่าไปผิดศีลข้อ3นะ
ไม่เอาหลวงตา
<laughs> ดี
กลัว
ดีมาก
ครับ
บายบายไปได้
ครับหลวงตาครับ
มาก
จบรายต่อไป